มันร้องยังไงร็อกคงคอย
เออเออเออเอ้ย
เออยกขาขึ้นนิดนึง เออยื่นขาหน้าออกไป
ขาหน้านะก็ใช้กับหมาแล้ว
เออมือมือยื่นมือหน้าออกไป
มัน มันอาจจะแข็งนะ
ไม่เป็นไรเพราะคนไม่เคยมันอาจจะแข็งแข็ง
ครับ
ไม่ว่ากัน
เออ เออ อย่างนี้ใช่ไหม เออ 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 จัดไว้จัดอนัตไว้คลูนมันทรูลถ้าจัดไว้จัดอนัตไว้คลูนมันทรูลกลปการำนูลปการะแปซับไง
ร้องไม่ค่อยได้ ดูนิ้ว
เมียนกีเนี่ยเมียนยังไงกีแบโตชง่ายเมียนกีเนี่ยเมียนกีแบโตชง่าย
โอ้โห มันอาจจะแข็งไปหน่อยนะเขาบอก
มาจากไหน
บองแสนสดายเนี่ยไงปากกาจะรามดูลงา
เด่งใดอ่ะ
สนาไว้สนามาสนาเทียนทองทาสนาไว้สนา อาสนาเทียนทอง
นี่ มันไส้ร็อกคองคอยบ้านมึงเหรอมีสนอเทียนทอง
เออ